ครับ วันนี้เราก็ มาเยี่ยมคุณลุงครับร้านอาหาร ที่ผมติดใจครับ มารีวิวให้ดูอีกอย่างหนึ่งครับ คือ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
ต้มแซ่บ หมูนะหมูเนาะ
หมู
ใส่อะไรด้วยครับลุง เป็นความลับไหม
ครับ
เป็นความลับไหม
ก็ใส่ครบทุกอย่าง
นิดหน่อย ใส่ <laughs> ครบทุกอย่าง
<laughs> มะนาวอะ
ใส่มะนาวใส่เครื่องปรุง
นาวพริกป่นข่าตะไคร้อะไรก็ใส่
กระดูกอ่อนเนาะ
ลูกอ่อน
ครับ ไอ้สีขุ่นๆนั่นมะนาวเนี่ย
ครับ
เป็นมะนาว
เดี๋ยวว่ามันขึ้นแล้วมันก็จะนั่น
จะปุ๋ย ถ้าเขาสั่งปุ๊บเนี่ยเราสักนาทีเรา จะซุก
ก็ไม่นานนะครับเราต้มเอาไว้แล้วครับผงไว้แล้ว
อ๋อเราต้มทุกอย่างไว้เลยไอ้กระดูกอ่อนเราก็ทำไว้แล้ว
ครับอาหาร ทำไว้แล้ว
ต้มไว้แล้วอ๋อมันจะไม่เหม็นเนาะ
ครับ
ไม่เหม็นคาว
แล้วล้าง ครับ
ถึงเวลาก็เรา ก็มาปรุงซุปก็ใส่เครื่องปุ๊บเดียว
ประมาณ5 นาทีก็ได้แล้วครับ
เนี่ยโอ้ยังไงไม่ไหวไหวไหว ไม่ต้องคอย
เราของเราไว้ไม่ทราบ
อันนี้ใส่อะไรเนี่ยครับผมจะใส่ถุงกลับบ้าน ใส่
พริกทอดครับ
พริกทอดอร่อยเลยนะ
ต้นหอมผักชี
หอมผักชี
กับพริกป่นครับ
ครับผงชูรสผมไม่เอาเลยครับ ผม ครับ
แค่นั้น
ก็รอแป๊บหนึ่ง อาหารคนส่วนใหญ่เข้ามาอะไรครับที่เขาชอบกิน
ก็
ง่ายๆ
มีก้อยครับ
ก้อย
ก้อยแล้วก็ต้ม
ก้อยต้มเนื้อ
ครับต้มเนื้อแล้วก็อาหารจานเดียวพวกผัดกะเพรา
อาจจะ อาหารจานเดียว
ทอทะเล
เปิดปิดชั่วโมงครับ
เปิด3 โมงเช้า
ปิดเปิด3 โมงเช้าปิด
ปิด2 ทุ่ม
2 ทุ่ม ไปอยู่หลังไหน วันนี้เราอยู่หลังนี่ครับวัดอะไรนะลุ่มเขา วัดลุ่มเขาครับประมาณสักครึ่งกิโล
500 เมตร
อ๋อครับ
500 เมตรจากวัดมา
จากวัดมาครับเดือดแล้วครับ เดือดแล้ว เราปรุงไม่พร้อมใช่ไหมได้ไง
ครับ
ปรุงไม่พร้อมตั้ง รสเราต้มแซ่บนี่เปรี้ยวนำใช่ไหม เปรี้ยวนำ
ก็ทำได้หมดทุกอย่างนะครับเปรี้ยวเค็มอะไรก็ได้หมด
อืม
แต่คนจะกินแบบไหน
ครับ
แล้วแต่ลูกค้าจะกินก็ทำกลางๆเนี่ยครับ
กลางๆเดี๋ยวแต่เขาจะชอบ
เลยนะ คนกระโดดจัด <laughs> ยังไงทำบกกลาง
ครับ โอเคครับถุงเท่าไรครับเนี่ย อะไร
50 บาทครับ
อันนี้คือเรียกอะไรนะ ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
50 บาทเมื่อกี้กินอย่างมากอย่างนาน ไม่ว่าสักทีอันนี้ห่อกลับบ้าน ผมกินแล้วหนึ่งถุงครับกินแล้วหนึ่งชาม <laughs> ในห่อกลับบ้านครับ ก็ เปิดทุกวันไหมครับหรือปิดบางวัน
ก็ ปิดบ้างครับเปิดบ้าง
<laughs> เอ้ยเสาร์อาทิตย์เปิดไหมหรือปิดวันไหน
มีธุระก็หยุดครับ
อ๋อ เราก็ไม่แน่นอนเนาะ
ไม่แน่นอนครับ
แต่ส่วนใหญ่
แต่มีเบอร์โทรสอบถามได้ครับ
เบอร์อะไรครับลุง ครับ ครับ
0933214056
ครับโอเคลุ
โทรสอบถามได้ครับ ลุงสร้อยบัวกลางครับ
งสร้อยบัวกลางอ้าวรู้จักนี่รุดไหมบัวกลาง
นี่ดู
นี่ไงในบ้านพัฒนา นั่นชื่ออะไรในรุดบัว ลูกหลาน
รู้
รู้จักญาติ
หลานนะ
เนี่ย <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ